พี่เอ๋คะทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หนองคายนะคะ แล้วก็อ้อขอโทษ <laughs> มุกค่ะ แหม ตอนเรียนก็ตกภูมิศาสตร์เนอะ <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้อยเอ็ดค่ะนะคะร้อยเอ็ดนะคะเขาบอกว่าดินแดนแห่งความอร่อยของอาหารทางภาคอีสานนั่นเองนะคะ
จังหวะได้
และมาส่งมอบเจ้ามัสแตงม้าป่าหนุ่มขุมพลังนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า ออปชั่นเด็ดมาก และเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ใครกำลังมองหาอาชีพอยู่นะคะ เราจะมาแนะนำโรงงานปลาร้าศิริพรที่อร่อยมากนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าปลาร้าอร่อยมันก็ต้องทางภาคอีสานแล้วร้อยเอ็ดนี่ไม่เป็นรองใครเลยนะคะ
ใช่ อันดับหนึ่งเลยค่ะร้อยเอ็ดอันดับหนึ่ง
ค่ะและคุณศิริพรเนี่ย เป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะ ที่ซื้อมัสแตงคันนี้มาเป็นคันที่ 3 แล้ว พูดเลยว่าปลาร้าเขาอร่อยแล้วตอนนี้ก็คือรับสร้างแบรนด์ด้วย
ใช่ค่ะรับผลิต OEM ผลิตแบรนด์ใช่
อ๋อ ค่ะที่มาที่ไปของไอการทำน้ำปลาร้านี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เป็นเหมือนกับ ธุรกิจที่เราสร้างขึ้นมาเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นพนักงานบริษัททั่วไปนะคะแต่ว่า
อ๋อก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก่อนหน้านี้3ปีย้อนหลังคือเป็นพนักงานบริษัทเป็นเซลล์ขายของ
อื
แต่พ
ม
อมันก็อยากมีจุดยืนว่าเราต้องทำอะไรดี
อ่าฮะ
อย่างปลาร้าที่เราเห็นสมัยแต่ก่อนเขาจะต้มกินกันตามบ้านใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือเราก็เลยมาคิดว่าเรามาทำลองทำให้มันถูกสุขลักษณะให้มันสะอาดแล้วก็บรรจุใส่ขวดต้มเรียบร้อยแล้วผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้วลองจำหน่ายดูไหม
อ่าฮะ อื
มันก็โอเคอะค่ะทำแล้วมันก็สะดวกสบายในการใช้อะค่ะพี่เอ๋
ม ค่ะค่ะ
เวลาตำส้มตำก็เทตำได้เลยใช
อือฮึ
่
เริ่มต้นนี่คุณสิริพรนี่เริ่มต้นจากที่ว่าเป็นพนักงานทั่วไป
ใช่ใช่ ใช่ค่ะพนักงานบริษัท
แล้วนึกยังไงถึงมาทำน้ำปลาร้าขาย
ก็เราอยู่ในตลาดก็คือในตลาดเราก็มองถึงโอกาสอะค่ะ ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้ขึ้น แล้วอีกอย่างเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยอยู่ในชุมชนเราก็สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชนได้ด้วย
ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้ปลาร้าน้ำปลาร้าบูมมาก
ใช่ ใช่
หลายคนอยากทำน้ำปลาร้าขายแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาปลาร้าที่ไหนพูดเลยนะคะว่าน้ำปลาร้าศิริพรเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะถ้ามาร้อยเอ็ดเนี่ยที่ไปนั่งกินส้มตำมาเนี่ยเอว่ารสชาติมันน่าจะใช่ตัวนี้แน่เลย
หลายหลายร้านค่ะ
หลายๆร้านและข้อสำคัญนะคะของใครอยากจะซื้อน้ำปลาร้าศิริพรไปลองชิมนะคะสามารถซื้อได้ที่โลตัส
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ทั่วประเทศนะคะมีจำหน่ายในโลตัสด้วยและถ้าท่านใดที่อยากจะ สร้างแบรนด์ตัวเองด้วยการทำน้ำปลาร้าขายบอกเลยว่ากำไรดีมากลงทุนไม่เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะของ
ใช่
มีเพจมีอะไรแนะนำคะ
มีค่ะ เพจก็จะเป็นเพจน้ำปลาร้าศิริพรรสแซ่บเจ้าของแบรนด์แล้วก็ เบอร์โทรติดต่อก็คือ 0874462645 ค่ะคือติดต่อเข้ามาหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วก็มีอยู่ข้างข้างขวดค่ะข้างขวดตรงข้างๆตรงเนี้ยค่ะจะมีเบอร์ติดต่อของโรงงานโดยตรงใช่
ค่ะ
หรือเข้าไปติดตามในเพจก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเข้าไปกดติดตามในเพจน้ำปลาร้าศิริพรรสแซ่บเจ้าของแบรนด์ก็ได้ค่ะใช่
แซ่บไม่แซ่บดูแม่ค้าสิคะ นะคะพูดเลยนะคะว่าก่อนหน้านี้เอเคยมาส่งรถนานมากน่าจะ3 ปีแล้ว
สองใช่ 2 ปีใช่ค่ะ
2-3 ปี อ่าฮะ2 ปีนะคะแล้วก็วันนี้นะคะก็ถือว่ากิจการเติบโต
ใช่ 2 ปี
โตเร็วนะคะ
ขึ้นเยอะโตเร็วมากนะคะน้ำปลาร้าคือจริงๆอาชีพทุกอาชีพต้องพูดเลยนะคะว่ามันสามารถสร้างตัวเราให้ดีขึ้นได้นะคะทุกอาชีพเลยแม้กระทั่งทำน้ำปลาร้าขาย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ยังมีวันนี้เลย
ใช่
นะคะ
มีทุกวันนี้เพราะน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าเลยขออนุญาตนะคะเพราะว่าเอและทีมงานตรวจ
ใช่ใช่
ATK แล้วเราจะขอชิมกันหน่อยค่ะเราปรุงน้ำกันแล้วนะคะ นี่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมาย ใส่ใจเอาใส่ห่อ ชิมหน่อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมรถ และเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยว่ารถเนี่ยเหลือกี่คันเหลือน้อยแล้ว
อย่างนี้หายากเลยใช่ไหมคะพี่ ขาด นาน
ใช่ เลย เดี๋ยวพาชมโรงงานของคุณศิริพรด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะนี่เลยค่ะบอกเลยนะน้ำปลาร้าแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนอกจากมะนาว แซ่บมากจิบยกถาดมานะเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถแล้วเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยการดูแลเราเป็นยังไงนะแต่วันนี้แนะนำนะน้ำปลาร้าศิริพรเลิศอ่ะ เลิศขอบอกเดี๋ยววันนี้เหมากลับไปแจกลูกค้าหน่อย มา
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้
ตำถาดกันเลยจ้า มา
สีน่าทานมาก
น่าทานไหมน่าทานไหม
ปกติพี่เอกก็ตำส้มตำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ตำค่ะพี่ชอบกินปลาร้านี่บอกเลยว่าอร่อยแล้วมันเป็นปลาร้าสะอาดแล้วสมัยนี้
โอ้โห
นะคะ
อันนี้ก็เอาลงเลยนะคะ
เอาลงเลยเอาลงเลย
โอเค
นี่ น้ำปลาร้าศิริพรเลิศอะเลิศ
สมัยนี้ปลาร้า
เลิศมาก
สมัยนี้ปลาร้าอร่อยถูกหลักอนามัย
ค่ะ
ใช่ครับเพราะเรามี
นะคะ
การันตี
ใช่เดี๋ยวเราจะมายำมะม่วงให้กินให้ดูนะคะลองชิมจิ๊บลองชิม
อร่อยนะ ดู สีสันแล้วน่าจะอร่อย นั่นนะคำลองดู
จิ๊บลองชิมสิลองชิมสิลองชิม
ขออนุญาตขออนุญาต
ลองชิมสิแทบไม่ต้องเติมอะไรเลยแล้วก็น้ำปลาร้าเขาแซ่บจริงแล้วก็บอกเลยว่า ของแท้
อืม
คือ ร้อยเอ็ดเนี่ยอีสานเนี่ย ปลาร้าเขาเด็ดจริงนะเด็ดจริงๆนะคะบอกเลยนะคะว่าท่านใดสนใจที่อยากจะสร้างรายได้ในช่วงนี้นะคะต้องพูดเลยว่า
เหมือน
ไปเปิดร้านส้มตำได้แล้วมั้ง
เอขอแนะนำที่นี่นะคะว่าน้ำปลาร้าศิริพรเนี่ยเขาดังทางภาคอีสานอยู่แล้วนะคะแซ่บไหม
แซ่บมาก
แซ่บแซ่บไหม
แซ่บเลย
กรุณ
ไปเปิดร้านส้มตำได้แล้วมั้ง
โอ้ใช่เดี๋ยวปิดโชว์รูมแล้วไปเปิดร้านส้มตำแล้วละสิ
ช่วงนี้รถไม่ค่อยมีเดี๋ยว
นะคะ รถไม่ค่อยมีด้วยเดี๋ยวอาจจะมีน้ำปลาร้าคุณเอ๋ก็ได้
นี่
ให้แฟนเพจมาอุดหนุนเลย
ใช่นะคะถ้าใดสนใจนะคะอยากทำธุรกิจวันนี้เราแนะนำเดี๋ยวเราพาชมรถกันก่อนนะคะ
พี่กิติพงษ์เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะลูก
แหมเปิดฉากมาด้วยมัสแตงกับ
ยืนด้านข้างเลย
ส้มตำเข้ากันเข้ากันนะคะค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ปิดสาย
อืม
น้ำลายแตก <laughs> อร่อยอร่อยนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันต่อแต่เดี๋ยวเราขอคุยเรื่องรถก่อนนะคะก็วันนี้นะคะเรามาส่งมอบกันที่ร้อยเอ็ดนะคะต้องบอกกับทุกท่านก่อนนะคะว่าจริงๆช่วงนี้เอ๋เองเอ๋ก็ยังเป็นการรักษาระยะห่างอยู่นะคะก็คือถ้าจังหวัดที่ไกลที่ไม่สามารถไปกลับได้เนี่ย
อร่อยมาก ใช่อร่อยมาก
เอ๋ก็ยังไม่ได้ไปส่งรถด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ของไวรัสโควิดที่ระบาดแต่ที่วันนี้เรามากันที่ร้อยเอ็ดเนี่ยพอดีมีมาทำธุระแถวนี้ก็เลยเลือกวันที่จะมาทำธุระก็คือวันตรงกับที่ลูกค้าจะรับรถนะคะค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆที่ยังไม่สามารถไปส่งมอบด้วยตัวเองได้นะคะแต่ถ้ายังไงหลังจากพ้นสภาวะของไวรัสโควิดแล้ว เดี๋ยวเอเนี่ยจะตามไปเยี่ยมทุกท่านเลยค่ะนะคะค่ะเอาละค่ะสำหรับสอบถามเลยค่ะคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ละคะ
คันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับ
สาม
คันที่3แล้วนะคะ
คันที่สามแล้วก็ซื้อกับพี่เอกอีก3 คัน
อ่าฮะนะคะ
อืม
การบริการการดูแลที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมาก
ก็คือประทับใจในการดูแลมากครับ
ใช่ค่ะน้อง
ค่ะ
เพราะว่า
เซลล์
เรา คือถ้าจะซื้อรถก็คือแทบไม่ต้องไปดูที่อื่นก็คือนึกถึงที่ AEY เราก็โทรหาเลย
ใช่ พี่ <laughs> เอ๋เลย
อ่าฮะ
ถ้าจะเลือกรถที่นำเข้ามาอย่างเงี้ยคือนึกถึง
ครับ
ค่ะ
พี่เอ๋เลย
ครับ
ค่ะ
ก็คือโทรกิ้งเลยหาเซลล์แล้วทักเข้าไปเลยค่ะว่าเออพี่ศิริพรนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ได้
คือโทรเข้าไปเลยหรือว่ามีญาติหรือมีญาติมีเพื่อนที่อยากได้รถเราก็จะแนะนำ
เลย ค่ะ
หนึ่งเรื่องบริการสองก็คือได้รถเร็ว
อืม
ค่ะ
อืม
ได้รถเร็วมากแล้วก็ชัวร์อยู่แล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ได้อะค่ะ
และข้อสำคัญคันนี้นะทั้งช่วงล่างไฟฟ้าทั้งเบาะ Recaro มีครบหมดเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้รถขาดตลาดหนักมากตอนนี้ถ้า Mustang เราเหลือจำหน่ายอีกเพียงแค่3คันเท่านั้นนะคะก็จะมี 2.3 เนี่ยสีเขียวกับสีเหลืองแล้วก็ถ้าเป็น 5.0 นะคะจะเหลือแค่สีเหลืองคันเดียว ตอนนี้รถ delay หนักถ้าสีอื่นคาดว่าประมาณเดือน 7 เดือน 8 เลยจากเดิมที่เขารับปากเราว่าต้นปี ขยับมาเรื่อยๆโดยที่ไม่มีกำหนดนะคะตอนนี้บอกเลยว่า Mustang รอกันยาวเลยนะคะแล้วก็ท่านใดสนใจรีบค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,590,000 บาทนะคะค่ะยังไงก็ขอบคุณมากเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะดอกไม้คุณเอ๋อยู่ไหน นี่นะคะเราต้องมีเขาเรียกว่า
สายสะพาย ให้น้องดีกว่า
นางงามนางงาม
เอาสายสะพายนี
สาย่สะพายค่ะเอามือนี่ลูกอย่าเขินอย่าเขิน นะคะสายสะพายนะคะก็ welcome to AEY Family นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
ค่ะคุณสิริพรนะครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว
ดีมาก
AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและข้อสำคัญขอให้ ทุกการขับขี่นะคะของรถนะคะคันนี้ ให้พบแต่ความสุขสนุกมีความสุขอยู่เต็มคันรถเลยนะคะค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวคุณกิฟต์พาชมรถหน่อยนะคะแล้วเรามีกุหลาบนะคะที่ พี่เอ๋ปลูกมาเอง
อ๋อ
นะคะปลูกเองนะคะเพราะว่ามันก็สะดวกสบายใจในการที่จะมอบให้ลูกค้านะคะเพราะว่าในเรื่องของไอตัวโควิดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็
นะ ครับผม
ค่อนข้าง safety นะคะแล้วก็เป็นการรณรงค์ลดโลกร้อนด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะทุกคน
อืม น่าจะดีกว่าดอกไม้สดนะผมว่า
ใช่ค่ะ
ใช
อันนี้ก็สามารถไปปลูกต่อเป็น
่
ปลูก
ไม้ประดับได้
ใช
ได้ใช่
เลย
่ค่ะใช่ค่ะเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมส่วนเอขอชิมส้มตำซะหน่อยอ่ะ มาชิมกันมา
ค่ะวันนี้เราก็มาส่งมอบที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นรถ Mustang ค่ะ 2.3 Eco Boost นะคะ สีส้มสุดจี๊ดคันนี้เลยค่ะ สวยๆเลย แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นขนาด 19 นิ้ว แล้วก็ด้านข้างจะเขียนว่า High Performance นะคะ 2.3 ค่ะ
กินไง เวลากินส้มตำอ่ะ พี่จะชอบเนี่ย เข้าปากใช่ปะ อืม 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 อืมดูดน้ำเข้าไป
เนี่ย
จี๊ดมากส้มตำ น้ำปลาร้าหนัวมาก จริง แทบไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ
เรามีสูตรเฉพาะเคล็ดลับเฉพาะของเรา
รถไม่ส่งแล้วค่ะ
นัว โหอร่อยเอาดูรสกันดูรส
ค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้ก็จะพิเศษก็คือจะเป็นตัวเบาะ Recaro นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีช่วงล่างไฟฟ้าด้วยนะคะ สีแหม ด้านท้ายก็จะเป็นที่เก็บของ แล้วก็เป็นตัวซับวูเฟอร์นะคะ ด้านข้าง คันนี้สวยๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ลองทักกันเข้ามาได้เหลือแค่ไม่กี่คันแล้วนะคะ
เป็นไงมั่ง
สวยไหมคะ ถูกใจไหมคะพี่สิริวัล
สวยค่ะถูกใจถูกใจมาก
ทำไมถึงมาขี่ม้าคะ
สวยกว่าที่ซื้อมา <laughs> ทุกคันเลย
สวย
คุณศิริพรทำไมถึงเลือกเป็นมัสแตงคะทำไมถึงชอบมัสแตง
ค่ะ มันเหมาะกับเราด้วยไหมคะคือเราเป็นคนแบบว่า
ใช่ไหม
ผู้หญิงเปรี้ยว
เปรี้ยวๆแบบผู้หญิงแบบ
เปรี้ยว
ออกแรงๆนิดนึง
นะคะ
<laughs> ใช่แล้วมันคือมันตอบโจทย์คือได้ทั้งความเท่แล้วการใช้งานก็ใช้งานได้จริงสามารถนั่งได้4
ค่ะ
คน
อ่า
เนี่ยเด็กก็นั่งได้หมดเลยค่ะพี่เอ๋ใช่
จ้ะแล้วก็
เราอยากได้ความสปอร์ตความเท่แล้วก็ไป4 คนได้ครอบครัวเรามี4
ค่ะ
คนมันก็ตอบโจทย์หมดเลยใช่
ค่ะ สำหรับคุณศิริพรนะคะ AEY Auto Import เราก็ขอยกย่องนะคะให้เป็น
สวยทุกตัวจริง
ยินดีด้วย
บุคคลตัวอย่างนะคะในเรื่องของการสู้ชีวิตนะคะจากพนักงานนะคะบริษัทธรรมดาธรรมดานะคะวันนี้เป็นเจ้าของกิจการ โรงงานผลิตน้ำปลาร้านะคะที่ พูดเลยว่าคนทั่วโลกสามารถหาซื้อได้อะเอ้ยไม่ใช่
ทั่วประเทศ
<laughs> ทั่วประเทศ <laughs> นะคะสามารถหาซื้อได้นะคะที่โรตัสไปลองซื้อมาลองชิมกันก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสนใจอยากที่จะสร้างแบรนด์นะคะมีรสชาติที่แบบว่าจะปรับเปลี่ยนตามแบรนด์ของตัวเองก็สามารถ
ใช่ค่ะ
ติดต่อที่ คุณศิริพรได้เลยเนี่ยค่ะบาร์โค้ดตามนี้เลย
ใช่
หรือบางครั้งแบบว่าลงทุนเยอะอาจจะรับไปขายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะสมัครตัวแทนเราก็รับตัวแทนค่ะ
อันนี้วัตถุดิ
อ๋อ
บจากปลาทะเลเหรอคะ
ใช่ค่ะรับวัตถุดิบจากปลาทะเลถ้าเราใช้ปลาทะเลจะเป็นปลากระตัก
อ๋อ
เน้นปลากระตักปลาทูและปลารวมพวกนี้ถ้าเป็นปลาทะเลมันจะทำให้ไม่มีกลิ่น
อ่าฮะ
อ๋อ
คาวใช่
อ๋อ
มันจะหอมกว่า
หอมกว่า
ใช้ปลาทูด้วยเหรอคะ
ปลาบางล็อตแล้วแต่เรือแต่ละล็อตที่เข้ามาค่ะใช่
ปลาทูก็เท่ากับว่าใช้แค่2ตัวสิคะ
ใช่มันจะอยู่ในปีประมาณนี้เลย ยิงปุ๊บปลาตอบเลย
ปลาทู <laughs> ค่ะนะคะ
แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาในเพจได้เลยค่ะเรายินดีให้คำปรึกษา
ได้เลย อ่าฮะ
แนะนำเข้าทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนก็ได้หรืออยากเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานก็มาได้นะคะยินดีต้อนรับ
ค่ะ อ่าฮะค่ะนะคะแล้วทีนี้อยากจะให้คุณศิริพรเนี่ยพูดให้กำลังใจกับหลายๆคนที่เขาอยากจะสร้างชีวิตให้ดีขึ้นคือตอนแรกคุณศิริพรไม่คิดว่าจะมีวันนี้ไหม
ใช่ ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีวันนี้เพราะว่าเราสร้างทุกอย่างมาด้วยจากศูนย์
อ่าฮะ
จริงๆเป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็สร้างด้วยกันมาพร้อมกับพ่อกับแม่ด้วยกันเริ่มต้นจากศูนย์ตั้งแต่3
ค่ะ อ่าฮะ
ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เป็นเซลล์ทำงานบริษัทเดือนเดือนก็ประมาณ 20,000 15,000 อย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จปุ๊บเรามาทำครั้งแรกที่เราทำปลาร้าเลยเราต้มที่ใต้ถุนบ้าน
ค่ะ อ่า
ใต้ถุนบ้าน2 หม้อพ่อกับแม่ก็จะต้มไว้ให้ถึง
ค่ะ
ตอนเย็นก็กรอกลูกทำงานเสร็จเลิกงานมาหยุดเสาร์อาทิตย์ไปขายของไปขายปลาร้าเอาขึ้นรถไปขายครั้งแรกขาย50
อืม
แพ็ค50 แพ็คแรกได้คือดีใจมากเลยค่ะพี่เอ๋
ค่ะค่ะ
ดีใจมากแล้วลูกค้าก็เริ่มกินแล้วติดใจค่ะก็ทยอยสั่งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
อืม ในขณะเดียวกันมาเดี๋ยวทำ
ใช่
ให้คุณศิริพรเล่าต่อ
เราก็เลยเราพอลูกค้าติดใจสั่งเรื่อยๆเราก็เลยเริ่มทำเป็นโรงงานขึ้นมาทำเป็นโรงงานก็มีถึงทุกวันนี้แหละค่ะโดย
อืม
จากศูนย์จริงๆ
กี่ปีคะมีวันนี้
ใช่ 4 ปีค่ะอันนี้เข้าปีที่4
โอ้โห สุดยอด
เข้าปีที่ 4
4 ปีนะคะแล้วก็บอกก่อนนะคะว่าถ้าของเขาไม่ดีจริงนะคะมา
ใช่ สินค้าเรามันเดินด้วยตัวผลิตภัณฑ์ของมันเองด้วยค่ะแล้วก็ทีมงานที่ช่วยกระจายสินค้าเราก็เก่ง
อือหือ อื
ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนฝูงกันที่รู้จักกันเป็นเซลล์มาด้วยกันก็ช่วยไปขายแล้วก็เขามีรายได้เสริมของเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่เอ๋ใช่มันก็เลยไปเร็วแล้วตอนที่เราทำธุรกิจปลาร้าใหม่ๆมันไม่ค่อยมีแบรนด์ปลาร้าเยอะ
ม อ๋อค่ะ อือหือ
เราก็จับถูกทางด้วยแหละมันพอเราเริ่มก่อนแล้วก็จับถูกทางมันไปเร็วแต่ตอนนี้ถามว่าแบรนด์ปลาร้าเยอะไหมเยอะแต่มันก็รสชาติใครรสชาติมันลูกค้าชอบแบรนด์ไหนก็จะกินแบรนด์นั้นแต่ไม่ต้องแล้วแต่การตลาดนะคะ
อื ม ใช่ อือหือ
ใช่แต่ทุกคนทุกวันนี้เชื่อได้เลยว่าไม่มีใครต้มปลาร้ากิน
อ
ใช่ส่วนืมากจะกินแบบนี้สะดวกสบายร้านส้มตำก็มารับเป็นกิโลไปขาย
ม
บางเจ้าร้านไอ้พวกน้ำพวกไอ้ร้านส้มตำนะคะจะมารับเป็นกิโลเป็นถุงแล้วก็ไปเขาก็ไปตำเป็นสูตรของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ลูกค้าได้เลย
อืมนี่
แต่จริงๆรสชาติดีมาก
จะ จะทำเหลาก็ได้นะคะเมื่อกี้เราเห็นมีมะม่วง
พี่เอ๋ปลาร้าศิริพรอ่ะมันเข้ากับตำปูตำกุ้งแล้วก็ตำหอยแครงพวกนี้เข้ามากๆเลยนะคะทำน้ำยำอร่อยมากเพราะว่ามันเป็นปลาทะเล
หืม อื ม โอ
ใช่มัน้เข้ากันมากเลยค่ะประเภทยำนี่อร่อยมาก
ค่ะ นะคะ
ใช่
ก็ท่านใดสนใจนะคะยังไงเอกก็แนะนำเพราะว่าถามว่าครั้งก่อนที่มาส่งรถกันเราก็เหมากลับไปแจกลูกค้ากันเยอะ <laughs> แล้วลูกค้าก็ชอบกันเยอะแล้วก็ ได้ลูกค้าจากทางเราไปก็เยอะนะคะ
ได้ได้ค่ะได้ลูกค้าส่วนที่เข้ามาก็จะชอบถามว่าซื้อ Alphard กับพี่เอใช่ไหมอะไรประมาณนี้
นะคะ
ใช่ยินดีค่ะ
น้ำปลาร้าถ้า
ถ้าลูกค้าคนไหนที่เข้ามาในเพจมาจากเพจพี่เอเดี๋ยวมีส่วนลดพิเศษให้แต่ว่าก็บอกแล้วกันบอกหนูแล้วกันว่ามาจากคุณพี่เอนะดูในเพจอย่างเงี้ยค่ะทักเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามีรายการพิเศษให้จัดให้พิเศษเลยถ้ามาจากลูกค้าพี่เอใช่
ไหนชิมซิไหนชิมซิ ไหนชิมเนี่ยยำมะม่วงก็มา โอ้ยน้ำลายสอ
ร้อนๆอย่างนี้กินอร่อยค่ะ
พี่เอ๋ชอบเลยค่ะแซ่บๆ มันยังไงคะ
อุ้ยมันนัวมันเข้ากันมากเลยอ่ะ
รสอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย น้ำปลาร้าศิริพรทำอะไรก็อร่อยนะคะ
ไม่แน่ไม่แน่นะอาจจะมีน้ำปลาร้า
ค่ะ
AEY ก็ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีน้ำปลาร้าคุณเอ๋
คุณเอ๋เรา
รถไม่มีขายนะให้พนักงานขายน้ำปลาร้ากันดีกว่า นะคะ
เพราะว่าอะไรรถไม่รถขาดตลาด
ใช่ช่วงนี้รถขาดตลาดนะคะสนใจยังไงถ้าสนใจรถนะคะโทรเข้ามาได้นะคะที่ 0866681999 นะคะหรือ add ไลน์
โทรศัพท์แม่ลูก
@AEY Auto Import นะคะและถ้าสนใจน้ำปลาร้านะคะคุณสิริพรก็ติดต่อได้เบอร์นี้เลย ค่ะ
0874462645 นะคะหรือว่า 0626211828 ค่ะ
ค่ะนะคะ
ติดต่อได้เลยใช่
เอาละค่ะก็หลายคนนะคะที่อยากจะสร้างตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
วันนี้เอกขอฝากคติไว้ ซื่อสัตย์ขยันอดทนอดออมและต่อยอดธุรกิจตลอดเวลาแล้วสักวันหนึ่งท่านจะมีรถนำเข้าหรูแบบนี้จะต้องเป็นของคุณแน่นอนนะคะนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะใช้ชีวิตขายน้ำปลาร้ารวยได้นะคะวันนี้4
ทนใช่
ปีแล้วมีวันนี้รถนำเข้า3 คันเลยแล้วก็บ้านหลังใหญ่โตเลยนะคะ ของเขาไม่อร่อยจริงไม่ดีจริงไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ถ้าตั้งเป้าตั้งความหวังแล้วสิ่งสำคัญท่านต้องลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำมัวแต่ตั้งเป้าก็นั่งดูเป้าไปเลยนะคะเพราะว่า
ใช่
ท่านก็จะไม่ได้จับแต่ต้อง
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างต้องลงมือทำนะคะวันนี้เราลากันเท่านี้ก่อน FT เปล่าบ๊ายบาย
FC
ลืมไปให้ชมโรงงานหน่อย
ดูในข้างหน้าตรงลายกรอกผลิตบรรจุก็ได้ค่ะ
ไปดูโรงงานเขาหน่อยนะคะข้างใน
อาจจะรกหน่อยเพราะว่าเขาทำงานเนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือลงข้างใน
เข้าไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวขอเช็ดเหงื่อร้อน
ใช่ค่ะมาตรฐาน GMP มาตรฐาน HACCP ค่ะใช่อันนี้จะเป็นในส่วนของข้างหน้าบ้านที่เราให้ชมได้เนาะก็คือในส่วนของลาย packaging ข้างหน้าอันนี้ก็คือเตรียมโหลด เตรียมโหลดสินค้าใช่
อ๋อพนักงานพักเที่ยงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะเตรียมโหลดก็คือเราจะผลิตสินค้าตามออเดอร์ช่วงนี้คือไม่ทันจริงๆพี่เอออเดอร์มันเยอะเยอะมากๆแล้วลูกค้าก็จะสั่งจองเข้ามาตามคิว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างคุณพี่เอ๋จะเอารับปลาร้าตอนนี้คือไม่ได้นะรออีก2 อาทิตย์
ขั้นต่ำเท่าไหร่คะถ้าจะเริ่มลงทุนเนี่ยต้องแบบมี
10,000ถ้าไปผลิต OEM ใช่ไหม12,000 ขวด
อ่าฮะสร้างแบรนด์ให้
ใช่ ให้กับให้ลูกค้าเลยแต่ว่าถ้าอยากเป็นตัวแทนน้ำปลาร้าศิริพรก็เข้าติดต่อเข้ามาได้เราจะมีเหรียญราคาตั้งไว้
มีสติกเกอร์มี คือเป็นตัวแทนก็ได้หรือจะสร้างแบรนด์เองก็ได้
ใช่ค่ะรับสมัครตัวแทน ใช่ใช่ค่ะใช่นั่นแหละ
อืม เยี่ยม
อันนี้จะเป็นโรงผลิตตอนนี้พักเที่ยงพนักงานยังไม่ทำงานพอดีใช่อันนี้คือระบบของเราจะมาดูข้างนี้ก็ได้ค่ะของเราจะเป็นระบบสายพานทั้งหมดเลยคือพนักงานแทบจะไม่ได้จับปลาร้าเลย
อ๋อ
เพื่อความสะอาดนะคะ
ใช่ เราต้องขออนุญาตให้ดูได้เป็นบางส่วนเนาะในส่วนที่เราเปิดให้ดูได้นะคะตัวนี้จะเป็นห้องมันแพ็คบรรจุอันนี้จะเป็นห้องฆ่าเชื้อห้องแอร์ติดแอร์ปุ๊บ
ได้ค่ะ อ๋อห้องฆ่าเชื้อ
ป้อนขวดเข้าไปวิ่งเข้าไปตัวนั้นเป็นเครื่องกรอง ใช่ค่ะ
อืมหอมอ่ะ
ใช่
อย่างที่บอกว่าได้มาตรฐาน
ข้างหลังจะเป็นไอ้ข้างหลังนี่เข้าไม่ได้เพราะว่าฆ่าเชื้อต้มเสร็จปุ๊บวิ่งมาฆ่าเชื้อพาสเจอร์ไรซ์เสร็จปุ๊บวิ่งเข้ามาเข้าเครื่องบรรจุวิ่งออกไปลงขวดจำหน่ายได้เลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ใช่นี่แหละพี่เอ๋สร้างมา4 ปีค่อยๆทำ
ไปลองซื้อ
ค่อยทำ
โลตัสแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยจริงนะแล้วถ้าสนใจอยากจะเป็นตัวแทนหรืออยากจะสร้างแบรนด์ตัวเองนะคะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะเราฝาก
ใช่ใช่
ข้อมูลการติดต่อของคุณศิริพรไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละค่ะเตรียมแล้วค่ะเตรียมแล้วค่ะจะไปไหนคะน่ะ
ม้าหนุ่มม้าหนุ่ม
มาหนุ่มขุมพลัง
ค่ะ
ม้าหนุ่มขุมพลัง
คุณกิติพงศ์จะไปแล้ว
ค่ะ อ้าวไหนขอเบิ้ลหน่อยสิคะ
สวยนะสวยกว่ารถเบนซ์เยอะเลยเจ๊
ไหนขอเบิ้ลหน่อย
คุณกิติพงศ์ค่ะเดี๋ยวขอเบิ้ลนิดนึงค่ะ
คุณกิติพงษ์เบิ้ลเก่งไหมคะ
ครับ
บอกว่าครับครับนะคะเบิ้ลเก่งค่ะ ใส่โหมดก่อน
ฉันได้คลิปตรงไหนเนาะ
โหมดอยู่นี่ค่ะ
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวนะคะต้องมันบอกประตูเปิดอยู่ โอเค ใส่โหมดกดตรงนี้นะคะเรียกลงมาที่ exhaust mode นะคะเมื่อกี้มันเป็น normal อ่าฮะ
โอ้อันนี้มัน normal เอา race track เลย
red tag ค่ะตัวแรงค่ะเอาละค่ะ เบิ้ลเก่ง
เบิ้ลเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
เบิ้ลไม่เก่งลูกยังไงตั้งหลายคนนั่นน่ะ <laughs> โอเค นะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจรถนะคะรีบทักทายกันเข้ามานะคะรถขาดตลาดกันหนักแล้วจริงๆค่ะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากขอบคุณคุณสิริพรนะคะ
สีส้มนี่คันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณพี่เอ๋นะคะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้มาแนะนำอาชีพให้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจบด้วยดูรถรอบคันเลยเราจะกินส้มตำ
อยากถ่ายรูปกับรถอ่ะยังไม่ได้รูปเลยกับพี่เอ๋อ่ะ
เดี๋ยว
หน้ารถอ่ะ
ถ่าย แป๊บนึง